ที่อาคารชินวัตร 3 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยแกนนำพรรคคนสำคัญนะคะเดินทางไปที่ที่ทำการของพรรคค่ะเพื่อที่จะหารือกันเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลและการจัดทำนโยบายแถลงต่อรัฐสภา วันนี้นักข่าวของเราได้เห็นหน้าเห็นตาของอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณเศรษฐาทวีสินนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่เดินทางมาร่วมพูดคุยหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ด้วยนะคะ ความคืบหน้าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีค่ะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับรายชื่อของว่าที่รัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดแล้วแต่ยอมรับว่ามีจำนวนรายชื่อที่เกินกว่าตำแหน่งที่มีอยู่ หลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการส่งรายชื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติตามขั้นตอน ตั้งแต่ในชั้นของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนี่ก็จะตรวจสอบเข้มระดับหนึ่งหลังจากนั้นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบอีกทีนึงแล้วก็มีองค์กรอิสระที่ร่วมตรวจสอบด้วยคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าปกติแต่จะแล้วเสร็จได้ภายในไม่เกิน2สัปดาห์ค่ะ นักข่าวของเราถามต่อทันทีไม่ปล่อยเด็ดขาดประเด็นนี้นะคะที่คุณหมอมิ้งพูดว่าในจำนวนรายชื่อที่ส่งมานั้นเกินกว่าตำแหน่งที่มีอยู่เอ๊ะรายชื่อที่เกินเนี่ยหมายความว่ายังไงจะเกี่ยวข้องกับรายชื่อที่จะต้องกลายไปเป็นตัวสำรองในกรณีที่ว่าเดี๋ยวจะมีคนที่มีคุณสมบัติไม่ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจากหลายชั้นคณะทำงานหรือเปล่า ในประเด็นนี้นะคะพอนักข่าวถามคุณหมอมิ้งปฏิเสธที่จะตอบไม่ขอให้รายละเอียดใดๆค่ะ อ่ะไม่เป็นไรนักข่าวถามอีกถามเรื่องแล้วกระแสข่าวว่า มีบางพรรคที่ไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลเดิมนะคะ ระบุชื่อเลยก็ได้คือพรรคประชาธิปัตย์ส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรี2คนมาให้กับพรรคเพื่อไทยร่วมตรวจสอบคุณสมบัติด้วยจริงไหม ประเด็นนี้คุณหมอมิ้งบอกไม่ทราบค่ะเพราะรายชื่อที่ถูกส่งมาทั้งหมดนั้นถูกใส่ซองเอาไว้